Sticgo คือแอปสติกเกอร์แต่งรูป ซึ่งมีสติกเกอร์ที่ใช้ได้ตามสถานที่ต่างๆ ที่ออกแบบโดยศิลปินและนักวาดการ์ตูนคนดัง กลุ่มผู้ใช้ Sticgo จะมีอยู่ สอง กลุ่มหลักด้วยกัน คือ หนึ่ง ผู้ใช้แอปสติกเกอร์แต่งรูปทั่วไป และ สอง ร้านค้าและอีเวนท์ที่จะเป็นสปอนเซอร์ของแอป สำหรับผู้ใช้ทั่วไป เวลาที่ผู้ใช้ได้ไปสถานที่ใหม่ๆ เขาก็จะเช็คได้ว่ามีสติกเกอร์แต่งรูปอะไรอยู่แถวนั้นบ้าง และใช้แต่งรูปเพื่อใช้กับเพื่อนๆได้ ซึ่ง Sticgo ก็มีสติกเกอร์กระจายไปทั่วไทยมากกว่า สองร้อย สถานที่ และมีดีไซน์มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แบบ ที่ออกแบบมาเพื่อสถานที่นั้นๆโดยเฉพาะ และจะใช้ได้เมื่อผู้ใช้ไปอยู่ในบริเวณนั้นจริงๆ ส่วนดีไซน์ของสติกเกอร์จะเป็นรูปการ์ตูนที่น่ารักหลากหลาย และได้มีการออกแบบโดยศิลปินคนไทยที่มีชื่อเสียง เมื่อผู้ใช้เล่นแอปนี้แล้วก็จะสามารถแต่งรูปด้วยสติกเกอร์ใหม่ๆ และแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook หรือ Instagram ได้ และเพื่อที่จะให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นโดยง่าย แอปนี้จะเปิดฟรีสำหรับผู้ใช้ทั่วไป สำหรับร้านอาหารหรืออีเวนท์ที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ Sticgo ก็สามารถสร้างสติกเกอร์ให้กับร้านค้าและอีเวนต์นั้นๆได้ โดยที่ลูกค้าก็สามารถใช้สติกเกอร์ของสปอนเซอร์ที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเพื่อแต่งรูป เวลาไปที่ร้านหรือไปอีเวนต์นั้นๆ และเมื่อผู้ใช้ได้แชร์รูปสติกเกอร์นั้นๆออกไปในโซเชียลมีเดียแล้ว นอกจากจะได้รูปที่มีการแต่งด้วยสติกเกอร์ที่น่ารัก ก็ยังจะเป็นการช่วยโฆษณาให้กับร้านค้า ไปกับกลุ่มเพื่อนๆและกลุ่ม follower ของผู้ใช้ด้วย ซึ่งตัวร้านค้าเองก็อาจจะมีการตอบแทนเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าได้เช่นกัน ส่วน Sticgo เองก็จะมีการเก็บค่าใช้จ่ายกับสปอนเซอร์ที่เข้ามาใช้บริการของเรา ทีมของ Sticgo ประกอบไปด้วยสมาชิกหลัก สี่ คน ได้แก่ ตั้ม ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งและดูแลภาพรวมของแอป ดา ซี โอ โอ ของ Sticgo ผู้ดูแลลูกค้า กี ซี ที โอ ของ Sticgo ที่ดูแลการพัฒนาแอป และจูน ดีไซเนอร์ ผู้ดูแลการออกแบบสติกเกอร์ต่างๆ